ชิวๆเลยทุกคนจอยๆวันนี้ อุ้ย เฮ้ย ทุกคนคิดเหมือนผมเหรอวะ No ชื่อห้อง No แต่ No อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ต้องไปดูในเกม ไม่รู้ว่า No อะไรนะครับ <laughs> เป็นเป็นปริศนาที่เราต้องมาหาคำตอบร่วมกันนะ ถือว่าผมประเดิมบาเลตมาเลยแล้วกันนะครับ คือถ้าเขา no เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะ <laughs> วันนี้ผมแบบว่าชิวๆนะครับ มา enjoy enjoy ห้องธรรมดานะครับผม ไม่ได้ไม่ได้ war clan นะ เพราะว่า อุ๊ย รอได้ไงก่อน คือตอนนี้คนคนใน clan ยังไม่ครบนะครับ ซึ่งพี่ๆเขาเหมือนจะเล่นเกมอื่นกันอยู่เลยนะ <laughs> ผมเลยมา enjoy enjoy นะครับ อืม โซโล่เดียว point blank นะครับวันนี้ <laughs> ยังไม่รู้นะครับว่าเขา no อะไรนะห้องนี้ <laughs> คือหาห้องมาแบบเจอชื่อห้องเขียนว่า no นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ถามเขานะว่า no อะไร มา มาประเดิมกดเข้ามาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขา no อะไรนะ เพื่อเขาจะมาแจ้งทีหลังนะฮะ เราค่อยเปลี่ยนอาวุธ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เล่นเกมอะไรกันวะพี่ มีบ้านด้วย โอ้ headshot โอ้ feeling ห้องธรรมดานี่แบบ มันชิลๆเลยนะแบบไม่ค่อยกดดันนะครับ รู้สึกว่า เฮ้ย เล่นแล้วปล่อยจอยได้นะฮะ โอ้โห เฮ้ย เป็นเล่นไปนะครับ หน้ากากเราหลุดเลยนะเอ้ย วิกเด้งเลยเมื่อกี้ โห ขนาดเขาอยู่ไกลมากนะแบบนักแบบมาวิกเราเด้งเลย อุ้ย คมครับเพื่อน โซคมครับ โซคม เฮ้ย โห เจ็ด win ครับ ประเดิมเลย ตาแรก
Bomb has been planted.
ถือว่า warm นะ warm ก่อน war clan ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้ war หรือเปล่านะครับ <laughs> เพราะว่าไม่รู้คนจะครบหรือเปล่านะ ชิวๆครับ ชิวๆวันนี้ enjoy enjoy ถือว่าปล่อยจอยวันหนึ่งแล้วกันนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อันแน่ โอ้โห เหมือนเพื่อนเราจะโดน จะโดน จะโดน อืม โอ้ my god มาเป็นแรกไปแล้วหกคิวครับ
Bomb defused.
เดี๋ยวมาดูกันว่าไม่รู้เขาจะโนบาหรือเปล่านะครับ
Mission success.
ยังไม่มีใครพิมพ์อะไรนะ หรือว่าพิมพ์แล้วผมไม่เห็นก็ไม่รู้ครับทุกคน แต่ว่า ก็ยังไม่เห็นนะ อาจจะไม่ได้โนบาร์หรอกนะครับ แต่ว่าโนอะไรสักอย่างอะผมก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เราจะเล่นต่อไปเรื่อยๆฮะ ถือว่ายังเป็นปริศนาอยู่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  calm down bro calm down โอ้น่าจะเยอะนะครับ หลังข้างหลังเนี่ยเฮ้ย อุ้ยขอโทษเพื่อน ยิงไม่โดนนะ sorry ครับ อุ้ยโคตรเจ็บเพื่อนเจอเลยขวา อ่า ไปละมีปืนกลวิ่งนำละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Bomb has been planted.
เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาวางแล้วอะ <laughs> เฮ้ย น่าจะบอมบีนะครับเพราะว่าเราดันทาง A มานะ ไม่น่าจะเข้าไปใน A ไปเพื่อน let's go let's go ล้อมล้อม ล้อมฮะล้อมฮะจังหวะนี้ โอ้โหไม่โดดได้ไงวะ เอ้า
Mission success.
เฮ้ย
Okay, let's go.
มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง ผมว่าผมก็เล็งตรงนะ <laughs> ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง เฮ้ย เอ้ยเงียบเฮ้ยไม่เงียบไม่เงียบ โหทุกคนแบบ feel ห้องธรรมดาเนี่ยมันชิลๆจริงวะผม คิดถึง feeling นี้ จริงครับผมแบบ ชอบเล่นโหมด sniper วาง bomb มากครับที่ที่ไม่ใช่แบบ war clan นะนะ แต่หาไม่ได้นะทุกคน ห้องนี้คือได้ทุกอาวุธนะครับ เหมือนจะไม่รู้เขาโนอะไรนะจนกระทั่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขาโนอะไร <laughs> เฮ้ย อุ๊ย ไอเราก็เล็งอยู่ข้างบนนะครับเขาอยู่ข้างล่าง เอาเอาเอาเดี๋ยว เฮ้ย ว้าว ว้าวดูรอดได้ไงวะเลือดไม่ลดด้วย <laughs> อยากชอบ
Bomb has been planted.
นี่ครับพอเราแบบ วอลแคนอย่างเดียวนะพอมาเล่นห้องธรรมดาเนี่ยเราจะ นี่ฮะ มันจะทำให้เราแบบว่ามั่นใจมากขึ้นหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะครับ นี่ไงมั่นใจมากขึ้น ก็มั่นใจเกินนะครับ อืมยืนโล่งๆเหมือนกันเลยเพื่อน <laughs> โอ้โอ้โห โดนเม็ดเดียวทั้งคู่ เอ้ยไม่สิผมโดนตัวนะครับ โอ้ยถือว่าได้เห็นการยิง เอ พี ซี ไนน์ ของอีกฝั่งแล้วประมาทไม่ได้นะครับ โอ้ เสียวินบุกไปแล้วหนึ่งนะครับ ชิวๆเลยทุกคนจอยๆวันนี้ อุ้ย เฮ้ย ทุกคนคิดเหมือนผมป่าวะ หรือว่าเขาจะเป็นสายลับวะทุกคน <laughs> เฮ้ยเพื่อน ยิงถังไว้ก่อนเลยไม่ได้ละอันตราย <laughs> เฮ้ยอีกฝั่งส่งส่งสายลับมาเข้ามาแบบ ล้มมวยป่าวะเนี่ยเฮ้ย ยิงถังใส่ผมเฉยเลยเพื่อน แปลกๆนะ <laughs> เฮ้ย อุ๊ย อืม โหอันตรายครับตอนนี้ ไว้ใจไว้ใจใครไม่ได้ละ <laughs> ไม่รู้ว่ามีสายลับแอบแฝงมาหรือเปล่านะ โอ้โหกำลังวิ่งกลับฐานเลยบินเลยครับผม โดน <laughs> เพื่อนยิงถังใส่เฮ้ย ทีงี้แล้วโดนเฉย โหยิงไปแขนร่วงเลยวะพาเลตระยะห้าร้อยเมตร เจ็ดร้อยหลาสกิดแขน อู เดี๋ยวคำดาว คำดาวสวยครับ ฮู้ ฮู้รอดได้ไง โอ้โห วิ่งผ่านแบบบิ๊กปิวเลยครับ <laughs> แต่เลือดไม่ลด เนี่ยแหละ point blank นะครับผม คือแบบเขาแม้เขาจะยิงเข้าศีรษะเราแต่ว่า ถ้าวิกเด้งเนี่ยเลือดก็ไม่ลดเลยนะครับ นี่แหละคือแบบ point blank เป็นเกมเดียว <laughs> ที่เคยเล่นมาแล้วเป็นแบบนี้นะ วาโลเคาน์เตอร์นะถึงจะแบบ ยิงเข้ามาศีรษะแต่ว่า เอช พี เนี่ยต้องลดแน่นอนนะครับ แม้ว่าแบบ เราจะไม่ตายนะแต่ เอช พี ลดแน่นอนนะครับ แต่ point blank เนี่ยฮะ เลือดเต็มๆนะครับผม ไม่ลดเลย อุ้ย มีเว้ยยาวมีเว้ย ตอนนี้ผมระแวงถังมากเลยแบบ อันตรายฮะไม่รู้ว่ามีสายลับแอบแฝง แอบเนียนเข้ามาหรือเปล่าได้ฟังเรา <laughs> ไปไปเวสายลับเฉยเลยสภาพ <laughs> โอ้โดนเพื่อนยิงถังไส้อะหลอนเลยตอนนี้ ระแวงหมดเลยผม ประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้ทุกคน เฮ้ย ไอ้ อุ้ย คิวมารัวๆว่ะ โอ้ ไอ้มุมที่เราเคยใช้ดักแบบตอนวอลแคนนะทุกคนแบบพอมาเล่นห้องธรรมดาเนี่ยอุ้ย ไปดิมุมปาระบงปาระเบิดคือแบบอื้อหือมันใช้ได้จริงหมดเลยนะครับ โอ้โหไม่โดน ในห้องธรรมดานี่แบบอื้อหือหวานเลยนะครับ อู้ โซคมครับเพื่อนคมเกิน <laughs> เอาเรื่องเหรอ <laughs> โคตรมัน อื้อหือเอา Barrett มาเล่นห้องธรรมดาด้วย <laughs> แล้วยิ่งเขาไม่โนเลยนะผมก็ <laughs> ผมก็ไม่เปลี่ยนนะ <laughs> จะเล่นดีกว่าเขาจะโนนะครับ <laughs> เอ้ย เยอะเยอะสองทางสองทางโบ เฮ้ย โดนระเบิดโดนระเบิด ไม่รู้ว่าตัวเชื่อมหรือว่าตัวหลังคาเฟ่โดนนะเนี่ย ไม่อยากเข้าไปแทงนะทุกคน จุดนี้ยุทธศาสตร์เราค่อนข้างเสียเปรียบนะครับเพราะเป็น sniper เอ้ยเอาละมีมีมี tier เจ็ดมานำแล้วไปเว้ย เชื่อมตายยังวะ <laughs> ไม่รู้อะ ไปกับเพื่อนดีกว่า ปลอดภัย ไม่ต้องระแวงหลังกับเพื่อน เฮ้ย เกิดแดงเขาหนัวข้างบน อาจจะปึ๊บโอ้โห ตกใจเล็กน้อย อุ้ย โอ้โหชุดเดียวเอ้า เฮ้ย คือแบบ มันอะไรกันครับเนี่ยมัน มันเกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ย คือ tier เจ็ดวัด เอส ซี ระยะแบบนี้แบบ เฮ้ย เอส ซี ล่วงอ่ะเกินไปบ่วะ โอ้ยโอ้ยโอ้โหแล้วยิงทะลุมายันนี่เลย โอ้ยุคสมัยของ point blank มันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆว่ะทุกคน ผมรู้สึกว่าผมตามเกมนี้ไม่ทันแล้วอะ มันเป็นไปได้ยังไง อุ้ย อืมขอโอกาสแก้ตัว ขอโอกาสได้แก้ไข โอ้คิวมารัวๆทุกคน เนี่ยถึงแม้ ไม่รู้นะครับก็ยังไม่ได้มีการพิสูจน์นะว่า จริงๆแล้วเป็นสายลับอีกฝั่งแอบเนียนเข้ามายิงถังใส่เราหรือเปล่า <laughs> แต่เราก็สามารถที่จะแก้เกมนะฮะแก้ทางได้นะครับผม ไม่เข้าไปใกล้ถังอีกเลยนะครับผม <laughs> เพื่อความปลอดภัย safety ตัวเอง <laughs> อันตรายจริง ไม่ได้เลยนะฮะโอ้โห อุ๊ย จะเอ๋ โหทุกอย่างนี้ ทำให้เรา ปลิวได้เสมอนะอุ๊ยอืม เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้โห แล้วจังหวะนี้ คิวไหลครับคิวไหล โคตรเอาเรื่อง